สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผมในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกาชา ตู้เกียร์ เพิ่มโอกาสได้รับอุปกรณ์ป้องกัน เจ็ด ดาว หนึ่ง ชนิดของโคโลโบ มหาศึกคนชนเทพ นั่นก็คือ ใบมะเดื่อนั่นเองนะครับ อ่า ก็ บอกไว้เลยว่า ไอ ดี เป็ดผมเนี่ยอยากจะได้มากๆครับ เพราะว่าอยากจะเอามาใส่ให้อาดัมนะครับผม ซึ่งใบมะเดื่อมันเป็น อ่า อุปกรณ์ประจำตัวของมันเลยนะครับ เห็นไหม ตัวใบมะเดื่อครับ มันปิด อ่า ร่างกายของมันอยู่ ผมบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ อ่ะ แล้วก็อยากจะได้มาใส่ให้เซซุนะกับดุริยางค์ด้วยนะครับ ผมจะเปิดทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย รูบี้เลยนะครับ เจ็ดรอบนั่นแหละ คือถ้าเกิดว่าเจ็ดรอบนี้มันไม่ออกใบมะเดื่อเลยเนี่ย ใบมะเดื่อเลยเนี่ย คือถ้ามันไม่ออกเนี่ย ผมจะ อ่า พิจารณาว่าผมจะเปิดต่อดีไหมครับ เออ พอดีว่าผมตั้งไว้ว่าจะเปิดถึงการันตี สามสิบ รอบ เอ้ย สามสิบ รอบบ้าอะไร อ่า สิบห้ารอบเลยครับผม เออ คือผมคำนวณไว้แล้วว่ามันพออยู่แล้วครับ เออ ตามนั้นนะ ทั้งเลื่อนเลเวลนะครับผม แล้วก็ได้จากอ่า quest พิเศษอีก หนึ่งพัน บี้นะครับผม ก็ตามนั้นเลยนะ ก็อยากจะได้มากๆครับ คือที่ผมเปิดอ่ะ ก็อยากจะลองดูเหมือนกันว่าผมจะได้จะได้หรือเปล่า แล้วก็ อ่า จะเช็คดวงด้วยนะครับ ในการเปิดเกียร์ คือถ้าเกิดว่าเปิดเซตนี้ไปแล้ว แล้วมันได้ใบไม้ใบมะเดื่อเนี่ย ผมก็จะไปเปิด อ่า ใน อ่า ในเกียร์ที่มันเพิ่มโอกาสได้รับถุงมือของทอรอบต่อไปครับ เดี๋ยว คือมันน่าจะมาวันที่ประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ยแหละครับ ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยแหละ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เมษายนเนาะ ถุงมือของทอนะครับ ก็อยากจะได้มากๆ ตามนั้นเลยครับ ก็ <laughs> มา เรามาเปิดกันเลยดีกว่านะ คือใบมะเดื่อกับถุงมือของทอเนี่ย ผม ผมโคตรอยากได้เลยนะครับ ตามนั้น แต่เอ็นเอียงไปทางอยากได้ถุงมือของทอมากกว่านะ แต่ใน ในเมื่อมันเพิ่มโอกาสได้รับใบมะเดื่อก่อน ผมก็ต้องเปิดก่อนฮะ เออ ก็เปิดประมาณ ห้าโมงกว่าๆนะตอนนี้ ผมเปิดตอนประมาณ ห้าโมงกว่าๆนะครับ ก็ผ่านเพิ่มโอกาสของมันไปตอนล่าสุดเนี่ยประมาณสัก หนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ เออ ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ ผ่านไปแล้วนะครับ หนึ่งชั่วโมงกว่าๆ มาครับ ป้ายเหลืองนะทางเกม คือผมก็ไม่ค่อยได้เปิดกาชาเกียร์ป้ายเหลืองเลยนะครับ นี่ก็อาจจะเป็นนับนิ้วได้เลยนะที่ผมเปิดในป้ายเหลืองนะครับ ปกติผมจะเอาไปเปิดใน อ่า กาชาเรนเจอร์มากกว่านะครับ โอ้โห เล่าลงเตรียมนะครับ โอ้โห เอ้ย โอเคอยู่พลังเวทโจมตี เออ สูงอยู่ครับ แต่ผมอยากจะได้ อ ถุงมือของทองหรือไม่ก็ใบมะเดื่ออ่ะขอใบมะเดื่ออ่ะผมขอใบมะเดื่ออ่ะขอสักหนึ่งชิ้นก็ยังดีนะครับโอ้โหเข็มขัดนะครับ คือเกียร์แบบเนี้ยมันหาได้อยู่แล้วอ่ะผมก็ไม่ได้ดีใจอะไรมากนะครับ ขอเปิดช้าๆนะเพราะว่ากว่าจะเก็บได้ขนาดนี้นะครับผมก็ ดองดองไว้โคตรนานอ่ะผมดองไว้โคตรนานนะครับพูดตรงๆ เกียร์เจ็ดดาวโอ้โหหน้ากากหุ่นยนต์น่ะโอ้โห เรียบร้อยครับรอบแรก รอบแรกทำแบบนี้กับผมได้นะทางเกมเดี๋ยวรอบต่อไปผมจะลองเปิดรัวๆดูนะ ผมรู้สึกว่า <laughs> ผมแบบ น่าจะแบบต้องเปลี่ยนการเปิดแล้วนะครับแบบนี้ปึ๊บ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 โอ้โหเหมือนเดิมเลยโอ้โห <laughs> เปิดรัวๆแบบนี้ก็ไม่ได้เหมือนเดิมฮะโอ้โหดูดิคุณผู้ชมดูดิทางเกมทำกับผมแบบเนี้ย โอ้ยใบมะเดื่ออยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยอันนี้ป้ายเหลืองเลยเฮ้ยโอ้โหไอดีสร้างใหม่เลยเฮ้ย หรือว่าทางเกมจะรู้ว่าผมแบบดองรูบี้แล้วก็สร้างมาตั้งนานแล้วเออ โอ้โหเสื้อคลุมยามค่ำใจจริง จี เอ็ม จะไม่อยากจะให้จะให้ผมได้เกียร์เจ็ดดาวใช้ดีๆเลยเหรอโอ้โหเอาคูดอ้าทำไมไม่มาเจ็ดดาววะ โอ้โห เกียร์นี้มันก็ใส่ให้ตัวบินได้นะแต่ว่า เอาตามตรงคือใส่นาฬิกาดีกว่าตามผมนะถ้าจะให้ตามความคิดผมนะครับโอ้โหโคตรเซ็งเลยเจ็ดดาวขอเจ็ดดาวเอาอาเหอะใบมะเดื่อโอ้โหเอา เอากำไรไข่มุกดำมาเลยนะครับก็ ไม่ดีนะครับน่าจะย่อยทิ้งเข็มขัดฮีโร่สีทองนะครับเรียบร้อยนะ เจ็ดดาวขอเจ็ดดาวหน่อยเหอะสักชิ้นหนึ่งก็ยังดีอ่ะเออ ขอเจ็ดดาวโอ้โหรองเท้าปีกเมฆครับเรียบร้อย ผ่านไปแล้ว เอ่อหกร้อยรูบี้นะ โอ้โหหกร้อยรูบี้ อ่ะผมขอเปิดอีกรอบหนึ่งถ้ารอบนี้ไม่ได้ผมขอรีไปหน้าหลักนะครับขอขอขอรีก่อนนะครับขอรีแบบว่าออกไปหน้าหลักก่อน มาเจ็ดดาวอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหค่าน้อยด้วยนะ ผมคิดถูกหรือเปล่าเดี๋ยวจะจะมาเปิดเนี่ยโอ้ คือถ้าผมไม่เปิดอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับไอดีนี่ดีเพราะว่าผมอยากจะปั้นแล้วนะครับ เจ็ดดาวให้หน่อยสักชิ้นหนึ่งเออปืนชั้นเยี่ยมเร็วหนาดมาแล้วนะครับโอเค โอเคครับชิ้นนี้ได้อยู่ชิ้นนี้ได้อยู่แต่ว่าสายว่องไวเหรอสายว่องไวผมมีตัวไหนวะ อ่าผมมีแต่สายพลังกับสายไหวพริบโอ้โหเดี๋ยวต้องคิดดูอีกแล้วนะครับโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยมาก็ดีครับ อยากได้ใบมะเดื่อด้วยขอหน่อยทางเกมโอ้โห Planet Sniper เรียบร้อยฮะ เราต้องมีความโลภครับ ถ้าไม่มีความโลภเราก็ไม่มีแรงจูงใจ โอ้โหแซ่แซ่สายฟ้าเรียบร้อยฮะ บูมแมลง โอ้โอเคครับ อย่างน้อยก็ drop มาอยู่นะชิ้นหนึ่ง แต่ไม่ได้ใบมะเดื่อ ผมขอเถอะทางเกมขอสักชิ้นหนึ่งก็ยังดี ขอให้มันรู้ว่ามันมีเพิ่มโอกาสจริงๆอ่ะ เออ ผมขอเถอะทางเกมนะฮะ โอ้ย ขอให้โคจิบ้างเถอะให้โคจิได้ได้เกียร์ดีๆในอ่ากาชานี้บ้างเถอะนะครับ สร้อยผีเสื้อ โอ้โห กางเกงยามค่ำขอเจ็ดดาว ขอเจ็ดดาว โอ้โห ถุงมือฟีนิกซ์ครับ เรียบร้อย มาทรงแบบนี้ โอ้โห ค่าพลังชีวิตน้อยด้วยนะครับ ตัวนี้ <sighs> โอ้โห โอ้โห โอเค ผมขอรีไปหน้าหลัก ขอไปรีขอรีไปหน้าหลักแป๊บหนึ่งนะ <laughs> เนี่ยสายว่องไวผมไม่ไม่ค่อยมีอ่ะ ผมมีแต่สายไหวพริบกับสายพลังนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ใช่สายว่องว่องไวด้วย อันนี้เป็นสายไหวพริบนะครับ โอ้ทางเกมทำกับผมได้เนาะนะครับผม ขอใบมะเดื่อก็ไม่ได้นะครับ เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเจ็ดดาวอ่ะแค่ชิ้นเดียวในหนึ่งพันสี่ร้อย ruby นี่คือแบบผมซวยเลยนะ ขอสักอีกหนึ่งชิ้นอะผมขออีกหนึ่งชิ้น ผมขออีกหนึ่งชิ้นเลยทางเกม ใบมะเดื่อ ขอใบมะเดื่อเท่านั้นนะครับ ขอเถอะ โอ้โห ถุงมือแห่งความมืดครับ เข็มขัด โอ้ โอ้สร้อยผีเสื้อ โคจิ โอ้โหซ้ำด้วย โอ้โห เกียร์ย่อยทิ้งชิ้นดี โอ้โห โอเค โอเคครับ รู้เรื่องนะครับ รู้เรื่อง หนึ่งพันสองร้อย ruby ได้เจ็ดดาวแค่หนึ่งชิ้นนะครับ โอ้ เนี่ยเห็นไหม โอ้ เปิดช้าเปิดเร็วมันก็เหมือนกันว่ะคุณผู้ชม ได้แค่ชิ้นเดียวเอง โอ้ยทางเกม นี่คือเพิ่มโอกาสของคุณใช่ไหมทางเกมผมถามจริงๆเหอะ นี่คือเพิ่มโอกาสของคุณใช่ไหม มันเพิ่มโอกาสจริงหรือเปล่า โอ้ยไม่อยากจะพูดเลยนะฮะ ได้แค่ชิ้นเดียวครับคุณผู้ชมเจ็ดดาวแค่ชิ้นเดียว ถ้ามันมาสักสองถ้ามันมาสักสองชิ้นน่ะ ผมจะไม่ว่าอะไรเลยนะ แต่มันมาแค่ชิ้นเดียวนะครับ มันมาแค่ชิ้นเดียวจริงๆ โอ้ คงต้องใส่ให้ ไม่อดัมก็บอสจระเข้ครับ เออ ไม่อดัมก็บอสจระเข้ผมบอกได้แค่นี้นะครับ โอเค เดี๋ยว ผมว่าผมช่างมันดีกว่าว่ะผม <laughs> ผมว่าผมเอ่ออาจจะเปิดใบมะเดื่อให้ครบ สามพัน ruby เลยก็ได้ <laughs> คือผมเจ็บใจมากเลยตอนเนี้ยนะครับ แต่ขอคิดดูก่อน ผมขอแบบขอคิดดูก่อน ผมขอคิดดีๆก่อนแล้วกัน โอเคครับ ผมขอเอา อ่าแป๊บนึงนะ กบแดงผมมีกี่ตัวนะครับ กบแดงผมมีอยู่กี่ตัว มีอยู่สิบหกตัว สี่ สี่ สิบหกใช่ไหม โอเค ขออัปเกรดอดัมเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้วันศุกร์เนาะ มันมีอ่า อี เอ็กซ์ พี แบบ อี เอ็กซ์ พี ผสม Ranger อยู่ แบบเป็นคูณสองนะครับ โอเค แล้วก็ขอผสมเป็นตัวไหนดีอ่ะ แอนลี่ดีกว่านะครับ เพราะว่าบอสจระเข้ผมขอเอาไว้ก่อน ผมขอแอนลี่ก่อนดีกว่า อ่า แอนลี่นะครับ เออ คืออยากจะปั้นไง เพราะว่าไม่ค่อยได้จับมันเลยอ่ะ เออ มีความสามารถ มีความสามารถ combo ด้วยนะครับ ต่อไปหรอ มูลดุริยางค์ดีไหมเนาะ ไม่ไม่ดีกว่า เพราะว่าผมมีอันนี้อยู่นี่หว่า มี buff เคลื่อนที่ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงจะต้องปั้น เอ่อ สองตัวนี้ ฮิโกราชิโทวะกับเซสนะนะครับ แต่ขอคิดดูก่อน ผมขอใส่ ผมขอยัดกบแค่สองตัวนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่า เอ่อ รู้สึกว่าเอาแค่นี้น่ะ โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยคิดทีหลังนะครับ เรื่องของกบต่อไปเนาะ เรื่องของกบแดงจะยัดใส่ให้ตัวอะไรต่อไปนะครับ โอเค อย่างน้อยก็ได้ปืนชั้นเยี่ยมเร็วขนาดเหรอวะ เออ แค่ชิ้นเดียว <laughs> แค่ชิ้นเดียวจริงๆ โอ้ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยรูบี้ของผมได้เกียร์เจ็ดดาวแค่ชิ้นเดียวนะครับ คุณผู้ชม โคตรเจ็บใจเลย เอ้า ผมปล่อยตัวผิด โอเค ช่างมันแล้วกัน ผมเอาเกียร์ใส่ให้อามาไง โอเค ก็ต้องสู้ต่อไปครับ ต้องสู้ต่อไปนะ ถ้าไม่สู้ต่อไปก็ไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวก็อาจจะมีการ live stream นะครับผม เกี่ยวกับการ เอ่อ live stream กับการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การ เอ่อ ปั้น ปั้น ไอ ดี เป็ดเนาะ อาจจะทำเป็น เอ่อ ซีรีส์ stream เลยก็ได้แบบปั้น ไอ ดี เป็ด อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม เนาะ เออ จะได้ จะได้เป็นแนวทางด้วยนะครับ เออ จะได้เป็นแนวทางอีกช่องทางหนึ่งเนาะ เผื่อใครแบบ อ่า ไม่ได้ดูซีรีส์สายฟรีหรือว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เออ โอเค ขอเล่นอีกสักกี่รอบดีอ่ะ ขออีกสักนิดสักหน่อยแล้วกัน อุ้ยป้ายแดงเหรอ เอาไว้ก่อน คือป้ายแดงแบบนี้ผมสุ่มเสี่ยงในการที่แบบมีเกียร์เจ็ดดาวดีๆ โอเค ทีมนี้แล้วกันนะครับ มา สู้ต่อไปนะ สายฟรีสู้ต่อไปนะครับ แล้วก็ใครที่เกลือก็สู้ต่อไป อย่างเช่นผมนะครับ <laughs> ผมเกลือผมก็ต้องสู้ต่อไปเลยครับ ทำใจนะครับ ทำอะไรไม่ได้ หนึ่งพันสี่ร้อย รูบี้ผมนะครับ หายและหายละลายไปกับตาเลย โอเค คือที่ผมสุ่มใบมะเดื่อ คือผมจะเอาแบบ option สี่เป็นหลบ skill ก็ได้ครับ เออ มันจะได้แบบโอเคครบรถเลยนะครับ เดี๋ยวนะ อาดัมตัวเดียวคือได้หมดเลยเหรอเนี่ย โอ้โห อาดัมดวลกับอามาครับคุณผู้ชม อามาแพ้เปล่าเนี่ย อามาน่าจะแพ้หรือเปล่า โอเค อ่ะรอบสุดท้ายแล้วกัน รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแหละ เดี๋ยวเมื่อกี้ลิ้นพันขออภัยด้วยครับ รอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายนั่นแหละนะครับ โอ้โห อาดัมเขาใส่เกียร์ดีหรือเปล่าเนี่ย คือบอสกิลเลตผมตีไม่เข้า บอสกิลเลตผมไม่ใส่ skill เลย อุ้ย แม่เจ้า damage อดัมโคตรสุดเลย เปี้ยงหน่อย โอ้โห รู้สึกว่าบอสกิลเลตเขาไม่ข้ามไปตีข้างหลังอ่ะคุณผู้ชม แปลกมาก เมื่อก่อนอ่ะตีนะ แต่เดี๋ยวนี้เหมือนจะไม่ตีอ่ะ แปลกจริงๆเลยครับ โอเค โอเค รอบนี้แพ้หรือชนะเนี่ย น่าจะแพ้นะ คืออาดัมเขาถึกมากเลยอ่ะ อาดัมถึกจริง โอเค น่าจะแพ้ครับ น่าจะแพ้นะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ โอ้ ใส่เกียร์นี้ โอ้โห ก็ว่าอยู่ทำไมถึกจังเลยนะครับ อ่า ทีมต่อไปผมพอจะสู้ได้ <laughs> คือแบบพอดีว่าเจ็บใจอะ <laughs> พอดีว่าเจ็บใจแปลกๆ เอ่อ ขอนิดนึงนะคุณผู้ชม เผื่อมันตีได้นะครับ เผื่อมันมีทีมไหนที่ผมจะตีได้ อุ้ยทีมนี้ไม่เอานะครับ โดนขีปนาวุธซัดทีเดียวคือจอดเลยนะครับ เจ็บจัดเลยนะครับ โอ้โห มีแต่ยูใช่ไหม ถ้ามีแต่ป้ายยูผมก็ต้องแบบคงจะพอแล้วนะครับ น่าจะพอแล้วแหละ โอเค ได้แค่นี้แหละครับ <laughs> ในการตีนะ ก็ลีกสูงสุดคือเงินหนึ่งนี่แหละครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ ก็ขึ้นทองสามก็จะได้รับรูบี้อีกนะครับ ก็ต้องสู้ต่อไป แล้วก็เก็บรูบี้สะสมไปเรื่อยๆ ประมาณนั้นฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ โคจิก็มาสุ่มเกียร์ ตู้เพิ่มโอกาสได้รับใบมะเดื่อนะครับ ก็ผลสรุปก็ตามที่เห็นในคลิปนี้เลยนะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน มาตะเนมินนา บ๊ายบายครับผม